เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้สวนน้ำแห่งหนึ่งในอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า1ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วต้องเร่งฉีดน้ำบริเวณกลุ่มควันไฟที่ลอยออกมาจากอาคารขายตั๋วและขายของฝากภายในสวนน้ำ Dreamer Water Park ตำบลอรัญประเทศอำเภออรัญประเทศหลังเกิดเพลิงไหม้ แต่ไฟยังไม่มีทีท่าว่าจะดับเจ้าหน้าที่จึงต้องช่วยกันทุบกำแพงห้องใต้ดินเพื่อสอดสายยางลงไปฉีดน้ำ หลังทุบกำแพงก็ปรากฏว่าเปลวไฟได้พวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรง ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรอให้ควันไฟเจือจางจึงสามารถนำสายยางสอดเข้าไปแล้วก็ฉีดน้ำลงไปยังห้องใต้ดินใช้เวลาไปเกือบ1ชั่วโมงควันไฟจึงเริ่มน้อยลงแต่ก็ยังคงมีควันออกมาอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่ต่อมาจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดดังออกมาจากห้องใต้ดินก่อนเกิดควันไฟพวยพุ่งออกมา ซึ่งจากการเปิดเผยของพนักงานคนหนึ่งก็บอกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าในห้องใต้ดินเกิดระเบิดทำให้เกิดเหตุดังกล่าวแต่ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ส่วนความเสียหายยังไม่มีการประเมิน สำหรับสวนน้ำแห่งนี้ใช้เงินลงทุนกว่า 400 ล้านบาทนะครับและเพิ่งเปิดให้บริการมาเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ